สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมเอ็นrealbip วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผ่าน ด่านแรกหรือ ถ้ามีเวลาพอจะมาอ่านด่านที่สองด้วยนะ เจอกันในเกมเลยนะ แต่แค่เราต่อตัวเดียวพอนะหมดเตียนไปคนเตียน เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเนาะ โอเคนะคะท่านผู้ชมมาแล้วนะ เดี๋ยวนอนผมนะครับ แล้วหนึ่งคอนะ ต่อยไป อันนี้น้อยๆ ไปฆ่าไม้ตายไปเลยท่ากบพิกา แล้วก็ไม่ตายก็เป็นท่าอะไร แต่ท่าอะไรไปเลยตัวแรกๆง่ายๆกดท่ามั่วๆไปเลย ดูวนจากต้นมือ ผมถ้าใครผมไม่รู้ตอนที่ใช้กระสุนวนจับมันก็จะกดใจท่าเลยได้หมดเลย นี้ยังก็ยิงกันกันมากให้ใช้กระสุนวนจับ หน่อย ที่มันจะตายอยู่แล้วสองแต่ถ้ากะดีกว่านี้ก็จะเหลือไม่เหลือเลยครับ แต่รอบนี้ผมกะไม่ดีเท่าไหร่ โอเค ก็ใช้ได้นะครับ ด้วยผมไป ขาก็ เหลือไม่กี่ตัวบางตัวก็ไม่โดนครับตัววนจะ อันนี้ก็หลบไปเลยนะครับ จะถูกวนจะแล้วก็จ่าย เดี๋ยวเนาะแล้วก็ไม่ผมจะไม่ใช้เหนือขาว ก็รับจางนะ กดแก้เป็นของ ทีมมาช่วยได้ทีมที่ตัวที่อยู่ตรงกลาง แต่ผมจะไม่ใช้เพราะผมใช้นารูโตะตัวเดียว ยังหา แล้วก็ถูกวนจับเลยก็ได้นะ ผมจะเข้าไปตรงกลางเลยนะ ผมก็จะใช้กระสุนวนจับตรงกลางกัน เหลือแต่นะครับเนี่ย จะมีเวลาอยู่เธอเอาสอนหลานสามเลย เดี๋ยวเราผมจะสอน ตาผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ ยังเล่นอยู่ ตาไม่ได้ แรกนี้ ศูนย์เราก็ใจวนจะ ครับตายหมดเลย เฮ้ยมียานระเบิดด้วย โอเคครับ มาถึงให้เลนบอสก่อนเลยนะครับเข้ามาเลนบอสเลยทีเดียว บอส บอสเลนบอส บอสไปครับ ตัววนจะ บอสไม่กันเลนผมจะไปใช้เหลือขาวที่ผมบอกไป เอาแล้วอยู่ที่ไหน ได้เลย สายลาบ ตัววนจะ นี่แน่ ศูนย์วนจะ จริงๆเขา จะเอากูไปชุดหนีชุดหนี โอเค ร้านละสถานีเราฟันด้านนี่สี่ด้าน มันจะใกล้ตายเลยเป็นผลให้ ได้คาถาต่อรัวๆเลยนะครับ ศูนย์เราก็จะวนจะ โอเคไปเจอกันที่ด่านต่อไปนะ เราก็ให้ผมไปตัวนี้สามารถผ่านด่านได้แต่ได้เลเวล15นะครับตัวแรง อย่าในเกมเหมือนเดิมนะโอเคนะครับมาแล้วนะ อันนี้ปล่อยพลังมั่วเลยนะครับเนี่ยเริ่มสนใจครับหลังก็ได้ง่ายอยู่ครับศูนย์แล้วก็จะวนจะ ภาพไหนก็เรื่องของคุณนะครับคือว่าน่าจะผ่านแหละ กระสุนวนจะ ได้สมมติจัดได้แค่ครั้งเดียวเอ้ยได้จะโดนได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเล่นหน้าคน ก็ ต่อยเลย ยำ นะครับปล่อยไปดูเลย ศูนย์วนจะศูนย์กระจายวนจ้า ผมอินนารูโตะมากเลยนะ ผมชอบ โอ้แค่นี้ก็แย่ด้านก็ต่อยเอากัน นี่น้อยไป ง่ายอยู่ ผมว่า กระสุนกบนี่ไอ้ที่เรียกกบมามันจะกากกว่า เรากระจายวนจะหรือเปล่าอ่ะกระสุนเรากระจายวนจะ น่าใจนะ ผมกินแป๊บนึง ได้ลนกลม ได้ลนเยอะ นี่ทีเดียวหาย ประหยัด ประหยัดนะ แล้วมันไม่ได้หนวดเขา ผมไม่อยากรู้ผมจะบอกว่าเออจีมันรู้จักบอส ด่านนี้ผมว่า บอสด่านนี้กากกว่าเออจีมันรู้เยอะ สายกดนะครับ ไม่ดีเป็นที่เป็น มาจบ นี่เออจีเข้ามา มาจิก็มาสิครับก็มาเนาะผมเก่งอ่ะ น่าจะทำได้แค่ต่อด่านนะครับเนี่ยวันนี้ ผมจะ รีบให้มากสุด ชีวิตจะรวย ด้านก้น มาต่อยเล่น ไม่คนมันก็ไม่ค่อยไปเล่น กบ มันไม่ค่อยแรงนะลดแค่ 0.99 อ่ะแต่ถ้าอยากให้มันแรงก็ต้องอัพเรื่องนึงแล้วกันแต่ผมไม่อัพอ่ะ ผมเป็นตัวที่โหดกว่านารูโตะแล้วผมจะอัพทำไม นั่นคน เมื่อกี้ผมพลาดอ่ะผมโจมตีพลาดเลย นารูโตะ ไม่ได้โตอยู่ไม่ได้แล้วนารูโตะ ผมรู้อ่ะ ไปแล้วอาจารย์ไปแล้ว เราก็จะมันจะ นี้ตายหมดเลย มีแค่ทันเดียวกระจูวนจะถอนมือ นี่ด้านนู้น อยู่ด้านนู้น ก็ต่อยแค่ทีเดียวอ่ะถ้าให้เรา ถ้าจะรอดได้ต่อทีเหรอสองทีอ่ะใช่
ที่วันนี้มาที่แล้วต่อไปนะครับเพื่อนนะยัง ไม่ได้นะครับเพื่อนนะ
นู้นเยอะกว่า มันเยอะกว่าก็แต่กระตุกวนจากด้านนี้แหละ อุ้ยโดนด้วยแค่สองตัวเอง ก็มาดิได้สามตัวเอง กดจ้าต้องตีอยากกดจ้าเถอะกดต่อยธรรมดาตีไว้ด้วยตีแรงให้เท่ากัน รอละ เว้นสุดท้ายแล้วก็เตรียมตู้บอส กดอันเตอร์ ข้างในมันจะเติม ซื้อแบบนี้มันก็ใช้กระสุนลงก่อน ให้มันดูถูกเยอะใจที่เยอะตายหมดเลย โอเคนะครับเล่นนาโตะ บอสอยู่ด้านไหนกันแล้วนะในเกมมัน ง่ายกับโอจิมายุอะโอจิมายุมันโหดกว่าจริงๆ มี โหวนจะมาโหลนได้หมดเลยมา เมื่อบอสโหลนได้แค่ครั้งเดียว โหลนได้แค่ครั้งเดียวไม่ก็โอ้ย เอาให้หลบมันก่อนเลยอะผมมองไม่ทันเมื่อกี้ ต่อยไม่ต้องต่อยนะผมไม่ได้ต่อยก็ไปฆ่ามอนให้หมดอะไม่ต้องไปต่อยบอสแล้วยังไม่รอดอยู่ดีอะ ดูวนจะ เดี๋ยวกัน นี่เนี่ย เจอ ด้านโชว์ด้วย อุ้ยหลบทันเฮ้ย ไม่นานถ้ามันสกิลมันคูลาวอยู่ให้ชุดหนีไป สมมติถ้าคุณใจเราโตตัวการนะเราโตตัวการบทแรกก็เอาเราโต เอาใจในการต่อร่วมต่อสู้ เรียกโหลดท่าหนึ่ง แต่ท่าหนึ่งแต่มันเป็นท่ากระตุกวนจ่า ไม่ได้เราอยู่ใกล้ๆอย่าพูด ได้แบบนี้แหละ โหมนจะ โอเคนะครับผ่านแล้ว ขอบคุณที่ดูคลิปนี้มา
เหมือนบ้าน
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้มานะครับ
โอ้หนูชื่ออะไร
ผมจะบอกว่าคลิปน่าจะลงน้อยนิดนึงเพราะว่าผมสอบอยู่นะ
ชื่อ
สอบเสร็จก็วันที่ 5วันเสาร์ที่จะได้ทำนะ
ชื่ออย่างนี้ สุดดำ
โอเคนะครับท่านผู้ชมขอบคุณที่ดูมาแต่วันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย